เราจะไปพูดคุยกันครับเรื่องของต่างประเทศกันบ้างนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้เดินทางเยือนประเทศกัมพูชานะครับกัมพูชาเนี่ยก็มีนายกป้ายแดงเหมือนประเทศไทยแล้วครับคือฮุนมาเน็ตนะครับ
ค่ะ
ลูกของสมเด็จฮุนเซนนะครับประเทศทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นมิตรประเทศมาอย่างยาวนานนะครับตอนนี้ก็มีนายกใหม่
อืม
ทั้งสองประเทศนะครับคำถามคือว่า ตอนนี้เหมือนเป็นการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยและกัมพูชานะครับคนเขาขนานนามอย่างนั้นนะครับแล้วการเดินทางเยือนในครั้งนี้มีสิ่งใดที่ต้องจับตามองกันบ้างจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือ เราจะมีความสัมพันธ์อะไรที่ เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะครับพูดคุยกันครับกับรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองครับตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะอาจารย์คะนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยเยือนกัมพูชามีสิ่งไหนเรื่องไหนต้องจับตามองบ้างคะอาจารย์
จริงๆเรามีความสัมพันธ์นะฮะ อาจจะเรียกว่าแบ่งเป็น 3-4 ส่วน
ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในกรอบของทวิภาคี สองส่วนที่สองนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของ ทางด้านอาเซียนกับส่วนที่สามที่เราไม่เคยได้พูดถึงแต่นี่คืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง
ค่ะ
ซึ่งเรามียุทธศาสตร์ 2030 และยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับนะก็พูดง่ายมีการ ยอมรับหรือว่ามีการตกลงกันที่กัมพูชานี่เองแต่อันที่สองนะฮะในกรอบคือว่าทั้งสองท่านจะเป็นนายกใหม่ แล้วก็กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่สัมพันธ์กับเรามากเพราะว่ามีทั้งด้านความมั่นคงเรื่อง call center เรื่องการค้าเยอะแยะเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจหรือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเป็นเขาเรียกว่าการทูตส่วนตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการเยี่ยมเยียนครั้งนี้ก็คงมีมิติ หลายหลายอย่างที่เกี่ยวข้องอันนี้มิติง่ายๆเลยที่มีการพูดเรื่องความมั่นคงเรื่อง call center อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการพูดคุยกันนะอันที่สองก็ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์มันใกล้ชิดกันเนี่ยเราก็พยายามจะเร่งเรื่องของการค้าการลงทุนอันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นแล้วก็มีการตั้งเป้าไว้ว่า มันมีสองส่วนนะฮะส่วนหนึ่งเป็นการค้าชายแดนที่อันนี้สำคัญมาก
ครับ
เพราะว่าการค้าชายแดนเราจะเห็นได้ว่ามันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของไอ้ตัวอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการค้าชายแดนเนี่ยนะครับบวกกับโดยทั่วไปเห็นตั้งเป้าไว้ประมาณ 15,000 เหมือนกันเนี่ยนะครับนะฮะ 15,000 ล้านนะครับ แล้วการที่สามก็คือเป็นเรื่องของ ทางด้านของอย่าลืมว่าเราเองต้องพึ่งพาทางด้านแรงงานของกัมพูชาเนี่ยเหยียบประมาณเหยียบแสนคน
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับการเชื่อมโยงชายแดนการค้าต่างๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ จะเป็นเรื่องของอะไรครับเรื่อง ของชายแดนความมั่นคงร่วมกันที่เราจะต้องการดูนะครับเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งคือเรื่องการท่องเที่ยว นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่สามารถร่วมมือกันได้คือแทนที่จะเป็นการท่องเที่ยวประเทศใดคือนอกจากการท่องเที่ยวทวิภาคีแล้วเนี่ยยังหมายถึงการท่องเที่ยวในลักษณะที่ดึงเอาลักษณะนะเป็นการท่องเที่ยวในภูมิภาคนะครับซึ่งอาศัยเรื่องของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเพื่อจะได้ว่าให้เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับมาแล้วเที่ยวได้หลายอย่างนอกจากของ คนไทยหรือทางด้านของกัมพูชาที่ต่างคนต่างเที่ยวซึ่งกันและกันและสิ่งหนึ่งที่คนยังไม่เคยรู้นะฮะจริงๆคนกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยนอกจากทำงานแล้วมาทางด้านเกี่ยวข้องกับการใช้โรงพยาบาลหรือการใช้อะไรนี้ก็เยอะพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องของการ
ครับ
พบกันระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศนะครับมันก็คงจะเรียกว่านำไปสู่เนื้อหาที่เป็นสาระในหลายมิติต่างๆตั้งแต่เรื่องการค้าการลงทุนถึงความมั่นคงและอย่างหนึ่งถ้าว่ากันไปแล้วเรื่องการลงทุนก็มีสองมิติ
ครับ
ที่พูดง่ายประเทศไทยเนี่ยค่าแรงเราสูงนะครับเพราะฉะนั้น ขณะเดียวกันนะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องอะไรครับอาจจะในบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องเรียกว่าใช้ฐานการผลิตและโดยอาศัยเรื่องของตัวอาฟตาเป็นตัวตั้งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่สำคัญคือไปลงทุนในประเทศ ทางด้านของภูมิภาคอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่ต้นทุนแรงงานถูกกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์พูดง่ายหลายมิติมากครับแล้วก็เป็นประโยชน์เพราะว่าถือว่าเรามีความสัมพันธ์กับเขาใกล้ชิดและมีความสัมพันธ์ ที่สำคัญมากคือถ้าพูดง่ายถ้าไม่ดีนะฮะมันก็กระทบกับเรา
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดต่อกันนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ รักษาเขาเรียกว่าอะไรฮะ ความสัมพันธ์และเป็นการเพิ่มศักราชใหม่นะครับอย่างที่มีการประชาสัมพันธ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์และก็ความร่วมมือต่างๆนะครับในประเทศระหว่าง ไทยแล้วก็กัมพูชานะครับถือว่าเป็นประเทศแรกในอาเซียนใช่ไหมฮะที่ท่านนายกได้เลือกไปเยือนนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ท่านนายกคงต้องการที่จะเน้น
ครับ
เรื่องของอาเซียนนะครับเพราะว่าดูจากแนวนโยบายแล้วเหมือนกับว่าเราจะต้องมีบทบาทในเวทีโลก ทีนี้การเน้นเรื่องอาเซียนเนี่ยนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าทางถ้าเรามองทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยกัมพูชาก็มีบทบาทสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็พูดไปอีกแง่หนึ่งนะครับก็คือว่าการที่จะอยู่ในอาเซียนได้เป็นผู้นำเนี่ยเราจะต้องมีการเดินสำคัญดุลยภาพเนี่ยฮะในอาเซียนเองนะฮะเรายังต้องพูดมากเป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องของความใกล้ชิดในการที่จะกับทางด้านของกัมพูชานะซึ่งก็เป็นประเทศที่พูดง่ายมีบทบาทในส่วนหนึ่งนะครับ ในอาเซียนเป็นบทบาทที่เป็นคนละบทบาทกับทางด้านของสิงคโปร์กับฟิลิปปินส์มันเป็นคนอีกแบบนึงเป็นอีกแบบนึงเพราะความสัมพันธ์ในการถ่วงดุลความสัมพันธ์ในลักษณะของการสร้างดุลยภาพเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องคำนึงถึงเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่กัมพูชาก็เป็นประเทศที่ท่านนายกนะฮะเลือกที่จะ ไปสร้างความสัมพันธ์เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเรื่องของทางด้านของ ทวิภาคีและในกรอบหนึ่งของอาเซียนครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนะครับระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชานะครับมองไปข้างหน้าสักนิดหนึ่งนะฮะในเดือนพฤศจิกายนจะมีการประชุมเอเปกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไทยก็จะได้เข้าร่วมการประชุมเอเปกในครั้งนี้มีการประชุมใหญ่ๆแบบนี้เกิดขึ้นการประชุมเอเปกมีสิ่งใดต้องจับตามองบ้างครับอาจารย์ครับ
เอเปกจริงๆแล้วนะครับก็เป็นการประชุม 21 ประเทศ
ครับ
จริงๆแล้วก็ไปได้ ช้าพอสมควร นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าตั้งแต่เดือน 1989 เราก็มีการพยายามอยู่พักหนึ่งพยายามที่จะเรียกว่าเร่งเรื่องของการค้าเป็นเขตการค้าเสรีเพราะตอนนั้นจีนนะครับมีความรู้สึกว่าทางอเมริกาเนี่ยนะครับยึดทางด้าน
ครับ
TPP ไว้เพราะฉะนั้นในจุดนี้เป็นการถ่วงดุลจีนแต่พอทางด้านของและความถอนตัวออกจาก CPTPP นะครับทางด้านจีนยิ้มเลยขอสมัครเข้า CPTPP
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ตัวเอเปกเนี่ยซึ่งจีนเป็นคนที่ลุกที่จะให้เอเปกมีการต้องอะไรครับตั้งเป้าหมายไว้ไกลเลยนะครับกว่าจะตรงถึงเอเปก2040นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีเอเปกในส่วนหนึ่งนะครับพยายามที่จะไปสู่การค้าเสรีแต่ไปได้ช้าแต่อย่างไรก็ตามเอเปกก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับถ้ามองกันทั่วไปแล้วนะครับในด้านหนึ่งก็คือเรื่องการค้าเสรีเนี่ยเป็นไปได้ช้าแต่การอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าก็มีตามส่วนหนึ่งคือความสัมพันธ์ในด้านทั้งหลายสาขาอันนั้นก็เป็นเรื่องรายละเอียดแต่อีกอันหนึ่งผมคิดว่าเนื่องจากปีนี้มีการประชุมอยู่ที่เอเปกมีกรอบเป็นอันหนึ่งที่ดีมากก็คือการประชุมนะฮะนอกกรอบเอเปกนอกกรอบเอเปกเนี่ยนะก็หมายถึงเป็นการพบกันนะฮะนอกการประชุมซึ่งทางด้านไบเดนก็หวังว่าจะได้มาคุยกับทางด้านของจีนนะครับไม่ทราบว่าทางด้านสีจิ้นผิงจะมีเห็นว่ากำลังทำอยู่ว่าไม่รู้ว่าสีจิ้นผิงจะไปหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนอกกรอบวันนี้อาจจะเป็นโอกาสสำหรับไทยเราเพราะว่าตอนนั้นก็พบกับไบเดนที่สมัชที่มีการเลี้ยงที่ท่านนายกไปที่สมัชชาก็คงอาจจะมีการคุยกันนอกรอบเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับทางด้านของ ประธานาธิบดีไบเดนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวที่เป็นประโยชน์จากไอ้ส่วนนี้จะมีกับเราก็คืออาจจะมีโอกาสที่จะคุยกันเรื่องนอกรอบในเรื่องต่างอย่าลืมนะฮะตัว TPP ที่กวดทุกวันนี้ CPTPP ก็เป็นผลมาจากการคุยนอกรอบในการประชุมของเอเปกที่โลสกาโบส ประเทศเม็กซิโกเมื่อถ้าจำไม่ผิดปี
ครับ
2002 ของ3ประเทศคือสิงคโปร์ ทางด้านนิวซีแลนด์กับทางด้านชิลีและเป็นต้นกำเนิดของไอ้ตัว TPP แล้วก็พออเมริกาออกก็กลายเป็น CPTPP เพราะฉะนั้นนี่ผมก็คิดว่าจะได้ประโยชน์อีกส่วนหนึ่งในด้านของการเจรจานอกกรอบนอกเหนือจากเนื้อหาของไอ้ตัวเอเปกที่ผมได้เรียนไปแล้วแน่นอนในเอเปกเพราะว่ามันมีเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ก็คงจะมีการคุยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโลกปัจจุบัน นะครับอย่างเช่นคุยเรื่องอะไรเรื่องของไอ้โลกร้อนเรื่องของพัฒนาอย่างยั่งยืนเรื่องของสิทธิสตรีเรื่องอันนี้เป็นรายละเอียดที่แต่ละแห่งเดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็จะมีการคุยกันทั้งนั้นในส่วนนี้แต่ผมคิดว่าส่วนที่เราจะมาพูดกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องของทวิภาคีที่มีการคุยกันนอกรอบเพราะว่าท่านนายกยังไม่มีโอกาสได้คุยกับทางด้านของไบเดนยกเว้นว่าทักทายกันในงาน ที่ทางด้านของประธานาธิบดีเลี้ยงนะครับในส่วนที่ไปประชุมที่สมัชชาสหประชาชาติครับ
ครับนี่คือภาพรวมนะครับต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปิดศักราชใหม่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ท่านนายกได้เดินทางเยือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็การประชุมเอเปกที่จะเกิดขึ้นครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะครับ